คัมภีร์มรณะ เพื่อมาตีแผ่ให้ชาวโลกเขารู้เช่นเดียวกันคัมภีร์กุรอานเนี่ยอาตมาอ่าน มาศึกษาตอนหลังนี่เองเอาความจริงมาคุยกันเอาเหตุและผลมาคุยกันไม่ใช่จะดักดานนะเชื่อซะจนขาดสติไร้ปัญญาคัมภีร์ มรณะเนี่ยที่อาตมาไปอัญเชิญมาเนี่ย <laughs> กุรอานเนี่ยอาตมาจะไปมอบและไปปรึกษากับนักกฎหมายหรือทนายความว่าเราจะมีช่องทางเนี่ยในการฟ้องศาลโลกหรือฟ้องศาลได้ไหม
ว่าอัลเลาะห์มีตัวมีตนไหมพิสูจน์อะไรได้บ้างฆ่าก็เพื่ออัลเลาะห์เลิกงมงายกันสักทีมันขัดแย้งในหลักธรรมชาติคุณเชื่อซะจนงมงายจนพวกคุณวิปริตวิปลาสไปแล้ว
ศาสนาพุทธสอนให้ไม่ยึดมั่นถือมั่นต่อสิ่งใดๆเพื่อความหลุดพ้นศาสนาอิสลามสอนให้ยึดมั่นถือมั่นต่อองค์อัลเลาะห์ศาสนาพุทธไม่สอนให้เกียรติคนศาสนาใดชนชาติใดแต่มองว่าพวกเขาคือเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายศาสนาอิสลามสอนให้คนศาสนาอื่นศาสนาพุทธสอนว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วศาสนาอิสลามสอนว่าทำดีคือการทำให้อัลเลาะห์พอพระทัยศาสนาพุทธสอนให้เชื่อโดยมีปัญญาแม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็อย่าเชื่อจงเชื่อด้วยการพิจารณาด้วยปัญญาศาสนาอิสลามสอนให้เชื่ออย่างยอมจำนนโดยสิ้นเชิงห้ามสงสัยห้ามถามทุกอย่างอยู่ในนี้หมดอาตมาไม่ได้ปั้นแต่งไม่ได้ปั้นน้ำเป็นตัวไม่ได้เสแสร้งส่วนหนึ่งอาตมาเอามาจากนี้ทั้งนั้นอาตมาไม่ได้มีอคติต่อคนต่างศาสนาไม่ได้มีอคติต่ออิสลามแต่อาตมามีเจตนาอยากจะบอกว่าการสอนแบบในคัมภีร์เนี่ยเป็นคำสอนที่หมิ่นเมเป็นคำสอนที่ไม่สมเหตุสมผลเป็นคำสอนที่สอนให้คนเนี่ยเห็นผิดเห็นกงจักรเป็นดอกบัวสอนให้คนตกนรกหมกไหมอาตมาเป็นพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนาจำเป็นจะต้องนำเรื่องนี้มาพูดถ้าศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีจริงเนี่ยอัฟกานิสถานจะเกิดเรื่องเกิดราวไหมสามจังหวัดชายแดนในภาคใต้บ้านเราจะเกิดโจรใต้ไหมมันเลื้อรังมายาวแล้วอย่าอ้างนะว่าไม่เกี่ยวกับศาสนานะเป็นคำสอนจากหนังสือเล่มนี้ตรงๆเลยเขาล้างสมองล้างสมองใครล้างสมองคนชั้นล่างชาวบ้านชั้นล่างที่เป็นมุสลิมชั้นล่างจะล้างสมองคนพุทธที่โลกสวยด้วยที่ยังไม่ศึกษาคำสอนอย่างถ่องแท้อาตมาก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้